สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ของศาลจังหวัดอุดรธานี ออกให้ที่คอควายหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้าทับสองห้าหกแปดในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด โดยมอบหมายร้อยตำรวจเอกพิเชษฐ์โคตรบุตรพร้อมพวก ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสาย สมควรให้มีการให้ค้นบ้านเลขที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่ สิบสาม ตำบลกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เพื่อพบและยึดสิ่งของที่มีไว้ความผิดซึ่งใช้ในการผิดหรือได้จากการกระทำผิดซึ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งจะเป็นพยานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาหรือเป็นให้ความผิด หรือได้ใช้หรือตั้งใจในการความผิด โดยให้ค้นบ้านเลขที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่ สิบสาม ตำบลกุมภวา อำเภอกุมภวา จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ดังภาพบ้านเลขที่ ดังกล่าวนะครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ตรวจค้นเลยนะครับ